กลับมาสนทนากันในช่วงสาระดีมีมาโชว์ครับในช่วงท้ายรายการอย่างนี้อากาศดีๆเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวผมชวนไปวิ่งกันดีกว่าครับเดี๋ยวจะพาไปที่อำเภอขออภัยครับไปที่นครชุมนะครับอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งในขณะนี้เองผมได้รับเกียรติจากคุณสุรินทร์โรจน์ศรีสังครับปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุมอยู่กับเราในรายการแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นี่ ครั้งนี้เขาบอกว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้ว เพราะว่าเป็นโครงการเราเที่ยวนครไทยวิ่งทะลุหมอก
ใช่ครับ
2 บอกรักนครชุมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
บอกเล่าถึงเรื่องของโครงการนี้กันสักนิดนึงว่าโครงการนี้จะต้องวิ่งยังไงหรือเป็นโครงการอะไรที่เกิดขึ้นในครั้งนี้คะ
ผมขอพูดบริบทของนครชุมนะฮะว่าที่
ได้ครับ
ได้ค่ะ
ผ่านมาเราเปิดแหล่งท่องเที่ยวมาประมาณ 2-3 ปีแล้วนะครับองค์การบริหารส่วนตำบลนครชุมได้มีส่วนร่วมนะฮะกับชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเปิดแหล่งท่องเที่ยวมานะฮะก็เราก็มีนิเวศที่สมบูรณ์มีประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็มีทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดในประเทศก็ว่าได้ครับเชิญเลยนะฮะผู้อยากให้ทุกท่านเชิญมาแล้วก็การจัดวิ่งทะลุหมอกครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะอ๋อ
ครับ
ก็เราได้ประสบความสำเร็จเบื้องต้นไปอย่างดีนะฮะ
ฮะ
ค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่2ก็มีแกนนำนะครับเช่นคุณหมอประยุทธ์นะฮะโรงพยาบาลนครไทยนะครับแล้วก็ทีมงานของนครชุมนะฮะพนักงานแล้วก็
ครับ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันให้ความสนับสนุนครั้งที่2มาอย่างดีนะฮะก็อยากจะเชิญชวนนะฮะเรามี
ค่ะ
นิเวศที่สมบูรณ์แล้วก็มีทะเลหมอกที่สวยงามนะฮะเราจึงจัดเป็นโครงการนี้ขึ้นมาคือวิ่งทะลุหมอกครับ
อ
สักนิด
2 บอกรักนคร
ืม
สักนิดนึงครับปอตรงนี้ภาพที่บรรยายอยู่ตรงนี้คืออยู่โซนไหนของนครไทยฮะ
ชุม ครับ
นั่นน่ะสิคะ
ใจ อยู่โซนไหนของนครไทย จะออกจากนครไทยประมาณ29 โล
ครับ
นะครับจากนั้นเราก็เดินทางมาฮะนี่คือเห็นไหมฮะคือนี่เป็น
ค่ะ
สะพานไม้ไผ่ใต้ท้องทะเลหมอกที่สวยงามที่สุดฮะ
อื
ใช่ฮะ
เราจากชุมชนทำนะฮะตรงนี้นะฮะ
ม ค่ะ
ตรงนี้
พูดถึงเท้าความสักนิดฮะ
ครับ
ปอฮะเรื่องของตั้งแต่โครงการครั้งแรกที่เราจัดขึ้นมาเนี่ยเส้นทางระยะทางกับโครงการครั้งที่2นี่มีความแตกต่างหรือว่าเราพัฒนาอะไรขึ้นไปไหมมั้งฮะ
มีพัฒนาจากเดิมครับจากเดิมที่เราวิ่งแล้วก็โดยประมาณแค่9 โลเองนะฮะ
ครับ
อ๋อค่ะ
ปีนี้เราทำครั้งที่2นี้เราทำถึง3รุ่นด้วยกันนะครับ
ค่ะ
ครับครับ
รุ่นที่1คือรุ่นของ
ฟันรันหรือเปล่าคะ
VIP เอา VIP ก่อนครับ
อ๋อเป็น VIP ก่อนค่ะ
ครับ
นะฮะ VIP ก็จะได้เสื้อได้เหรียญแล้วก็ได้โล่นะฮะ
ค่ะ
ครับครับ
1,000 บาทนะครับขอประชาสัมพันธ์เลยนะฮะ
อืม ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
สมัครลงในเพจได้เลยนะครับแล้วก็รุ่นที่2ก็ ฟันรันนะฮะ5 กิโล
ฟันรัน
อืม
เราก็จะไปกลับตัวตรงสะพานไม้ไผ่เนี่ยฮะ
อ๋อที่
สะพานไม้ไผ่ตรง
อ๋อ
เลยเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นอยู่นี้
นี้ฮะกับ แล้วเราก็เดินเล่นนะฮะแต่ตรงนั้นนะฮะนั่นคือฟันรัน5กิโล
ค่ะ ปอคะแล้ว
เหงื่อชุ่ม
นี่ครับ
VIP นี่กี่กิโลคะ
VIP เนี่ย5กิโลเหมือนกันครับ
อ๋อ 5กิโลคล้ายๆกับฟันรันแต่ว่าจะมีการได้เสื้อได้เหรียญได้
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เหมือนกันครับแต่เสื้อจะแตกต่างก็จะมี
ได้เหมือนกัน
VIP เป็น VIP ฮะ
อ
ครับ
จะแตกืต่าง
มค่ะ
และอีกรุ่นหนึ่งล่ะครับ
อีกรุ่นหนึ่งนะคะ
อีกรุ่นหนึ่งก็คือ ซุปเปอร์นะฮะมาราธอนก็คือ16กิโลฮะ
อือหือ
ก็จะวิ่งข้าม ขึ้นเขาไปฮะขึ้นเขาแล้วก็กลับตัวบนเขาฮะ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ท่านจะสนุกสนานกับการวิ่งนะครับเพราะว่าจะมีสายหมอกมีต้นไม้มีลำหมายความว่ามันสนุกนะฮะกับการวิ่งก็อยากเชิญชวนไปเลยครับวิ่ง
ค่ะ อ
เด็ดตรง
นะครับ
ืม
ที่วิ่งไปเนี่ยแต่อย่าลืมว่าตอนเราวิ่งเหนื่อยๆเราสูดออกซิเจนเข้าไปเต็มปอดเลยนะ
ครับ
ค่ะ
สดชื่น
ดังนั้นช่องทางการสมัครก่อนครับปอครับตอนนี้เนี่ยที่บอกว่าเพจนะคือเรามีเพจแล้วตอนนี้ที่จะสมัคร
ใช่ครับ วิ่งทะลุหมอก2บอกรักนครชุมครับ ท่านไปสู่ที่เพจนั้นเลยครับแล้วก็
ค่ะ
ครับ
สมัครได้เลยครับสมัครได้เลยฮะ
อ๋อช่องทางการสมัครคือจะอยู่ในแฟนเพจของเฟซบุ๊ก
ใช่ครับ ใช่ครับ Facebook ครับ
ใช่ไหมคะแล้วก็ วิธีการสมัครคือต้องกรอกรายละเอียดอะไรไหมคะหรือว่าแจ้งแอดมินได้เลย
กรอก ได้ครับกรอกรายละเอียดได้เลยครับแล้วก็แจ้งแอดมินมีเบอร์โทรอยู่ครับหรือไม่
อ๋
อืม
ถ้าไม่เจอก็ไปที่ปลัดนครชุมฮะปลัดนครชุมก็จะมีการแชร์ต่างๆฮะการแชร์เรื่องของการวิ่งฮะการลงทะเบียนตรงนั้นนะฮะถ้าไม่เจอ
อ ค่ะ
ครับ
อื
นะครับ
นั่นหมายความว่าคือนี่ไงคะวิธีการช่องทาง
อ๋อหน้าเพจมาละ
ใช่ครับเนี่ยแหละฮะ
นี่จะเป็นแบบนี้จะมีวิดีโอให้ได้ชมกันด้วยเหมือนสักครู่นี้ที่เป็นการประชาสัมพันธ์ของกิจกรรมด้วยนะคะแล้วก็เส้นทางต่างๆอันนี้เราแจ้งกับนักวิ่งไว้
ใช่ครับ อยู่ในเพจแหละครับ
ในเพจเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะอ๋อ
เดี๋ยวทีมงานเปิดวิดีโอเส้นทางวิ่งอีกสักนิดนึงนะครับเพื่อแนะนำในหลายพื้นที่หลายๆคนตอนนี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเขาเชื่อแน่ว่าอำเภอนครไทยจริงเป็นพื้นที่สูง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยการวิ่งตัวสุดท้ายผมสนใจตัวที่16กิโลใช่ไหมฮะ
โอ้สนุกมาก
ตัวเนี้ยไปวนเทือกดอยใดแล้วก็มีภูมิศาสตร์อย่างไรตั้งแต่ตัวสตาร์ทจนถึงกับจุด
จุดสตาร์ทเราอยู่จุดที่เป็น สนามฟุตบอลนะครับเป็นโนนกลางชื่อว่าโนนกลาง
ครับ
ในหมู่บ้านนั้นนะฮะก็จะเป็นสนามฟุตบอลสามารถกางเต็นท์ได้นะ
อืม
ครับ
ครับตรงนี้จุดสตาร์ทแล้วเราก็จะวิ่งไปฮะวิ่งผ่านจุดชมวิวปู่หลวงฮะปู่หลวงก่อนนะฮะแล้วเราก็วิ่งไปที่จุดชม
ค่ะ
อ๋อ
วิวนะฮะไปเรื่อยๆนะฮะขึ้นเขาไปฮะ
ครับ
อืม
ขึ้นเขาไปแล้วก็
ค่ะนี่
นะครับแล้วเราก็เข้าไปสู่ใน พื้นที่ ในที่มีป่านะครับ
ครับ
ค่ะ
เข้าไปแล้วก็เหมือนเส้นทางที่เราขึ้นแหละครับเส้นทางเดียวกัน
ทำป้ายทำอะไรไว้หรือยังฮะ
มีแล้วครับมีแล้วครับเตรียมไปหมดแล้วฮะ
สิ่งที่ตอนนี้ผมต้องถามต่อคือหลังจากช่วง16กิโลนะครับที่
ครับ
เดินวิ่งและ
แนะนำสถานที่ท่องเที่ยว
ทั้งเดินทั้งวิ่งแหละครับคือที่เราผ่านแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยอย่างที่ปอเรียนได้ทราบเนี่ยมีกี่หลักกี่จุดยังไงฮะทั้ง3รุ่น
ค่ะ
สามรุ่นกินจุดก็คือเรื่องของ
หมายถึงว่าแหล่งท่องเที่ยวครับที่เราจะพาดผ่าน
อ๋อที่เราจะผ่านแหละครับก็จะมี16 กิโลเนี่ยก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวก็คือ ปู่หลวงก็เป็นสักการะอยู่แล้วนะฮะก็ตรงนั้น
ครับ
อืม
ผ่านนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะผ่านไปที่จุดชมวิวฮะตรงนั้นก็จะมีทะเลหมอกตรงนั้นนะฮะ
ค่ะ
ครับ
กับการวิ่งนะครับแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปที่จุดตรงรูปหัวใจ ตรงนั้นรูปหัวใจเป็นจุดการเนี่ยฮะตรงนี้ฮะ
ค่ะ
ตรงนี้
การกลับตัวตรงนั้นฮะก็จะมี
อ๋อ
ฟูจินครไทยก็คือฟูจิก็คือจะเป็นถ้าคุณจะกลับตัวคุณจะเห็นว่าตรงภูเขานั้นเหมือนฟูจินะฮะ
ค่ะ อ
โอ้เขียวดีจัง
ประเทศญี่ปุ่นเลยืฮะเนี่ย
ม
เขียวดีมาก
ครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ไป
แล้วสวยมากด้วยนะคะแล้วถ้า
สวยครับ
ครับ
เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนอกเหนือจากนี้สมมุติว่าวิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วทันทีบางทีไปจากต่างจังหวัดเองหรือมาจากกรุงเทพมหานครจะไปเที่ยวที่ไหนในนครไทยอีกไหมคะ
ในนครไทยก็จะมีพอเรานอนวิ่งเสร็จแล้วนะฮะเราจะนอนที่นี่สักคืนนะครับแล้วก็ทาน
ค่ะ
ทานอาหารนะฮะหลามไก่ไก่เขย่าไข่ปาล์มนะฮะ
ครับ โอ้อย่างแรก
ก็จะเป็น
อืม
ก็สนใจแล้วเนี่ย
สนใจครับก็เป็นวิถีชีวิตของชุมชนนะฮะ
ค่ะ
ต่างๆแล้วเราหลังจากนั้นถ้าเรานอนหนึ่งคืนแล้วเราก็ไปเที่ยวที่ อะไรนะพิพิธภัณฑ์ของอำเภอนครไทยฮะที่
ครับ
สมเด็จพระ พ่อศรีอินทราทิพย์ฮะตรงนั้น
ครับ
ค่ะ
นะฮะก็เราก็จะเที่ยวนั้นแล้วก็ภูหินร่องกล้าครับภูหินร่องกล้า
อืม
เราก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดพิษณุโลกที่สวยงามนะฮะเราเชื่อมโยงกันนะครับ
ค่ะ
ครับ
โอเคถ้าเกิดไปแล้วจะต้องไปพักที่ไหนยังไงคะ
พักเนี่ยก็คือหนึ่งที่นครชุมมีโฮมสเตย์โดยชุมชนเข้าไปในเพจได้เลยครับมีเบอร์โทรอยู่ตรงนั้นนะฮะเพจที่กางเต็นท์นะครับที่กางเต็นท์ต่างๆนะฮะแล้วเราก็สามารถที่จะพักที่นครไทยได้ครับที่อำเภอนครไทยตอนนี้รีสอร์ทใกล้เต็มแล้วฮะที่นครไทยนะฮะ
ค่ะ อืม ต้องรีบ
ก็ต้อง
อืม
จอง
รีบจองนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่โฮมสเตย์นครชุมตอนนี้ก็ยังมีพออยู่ครับก็เบอร์โทรแล้วก็ จองในเบอร์โทรได้เลยครับ
อืมครบถ้วนมาก
อืม
ครับ
อย่างอีกส่วนหนึ่งครับหลังจากวิ่งไปสักพักเนี่ยมันจะมีเรื่องของบางคนเป็นลมบ้างละคนบาง
นะคะ
อ๋อครับ
คนนอนไม่พอบ้างละเรื่องของการปฐมพยาบาลเบื้องต้นในขณะนี้เองทางปอเองเตรียมการไว้ยังไงบ้างฮะ
เตรียมการในทีมงานของเราเนาะก็
ครับ
หมอประยุทธ์นะครับก็เป็นทีมงานที่จัดมาทุกครั้งก็ถือว่าเราได้เตรียมความพร้อมไปหมดแล้วครับเช่น
ฮะ ครับ
รถ EMS ต่างๆนะฮะหน่วยกู้ภัยกู้ต่างๆเรื่องของพยาบาลนะครับเราได้ประสานงานไปหมดแล้วครับ
ครับ
ค่ะก็คือมีครบเลยเพราะฉะนั้นสบายใจได้
ครับ ใช่ครับจุด ใช่ครับจุดให้น้ำต่างๆครบครับ
ค่ะเรื่อง ค่ะเรื่องของการให้บริการแล้วก็ความปลอดภัยเดี๋ยวเราแอบขอดูเสื้อนิดนึงได้ไหมคะได้ข่าวว่าเสื้อสวยมาก
ครับ ครับเสื้อสวย
นี่
โอ้โห
เดี๋ยวขออยากให้ดูด้านหลังก่อน
ไหนไหนคุณมินล องเอาขึ้นมาบังหน้าของคุณมินสิคะ
ลองดูนะฮะดูด้านหลังก่อนนะครับ
โอ้สวยมากนะคะ
ลองดูก่อนนะครับซูมขึ้นมาครับกล้องครับจะมีเรื่องของวิ่งทะลุหมอกบอกรักนครชุมซึ่งในปีนี้จัดเป็นซีซั่น2ซีซั่นแรกคล้ายๆกันไหมฮะกับเสื้อ
คล้ายๆกันครับ
อืม
คล้ายๆแต่ปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการสนับสนุนกับบอกรักนครชุมเพิ่มขึ้นฮะ
ครับ
ค่ะ
ฮะจะเห็นได้ว่าเนื้อผ้านะครับหนึ่งอย่างแรกคือแห้งง่าย
ครับผมใช่ครับ
เปียกและแห้งง่าย
ง่าย
เนื่องจากว่าวิ่งไปนะครับอย่าลืมว่าเหงื่อออกเป็นจำนวนมากดังนั้นื
อ
ครับ
เสื้อกีฬาอย่างแท้จริงอันนี้เอามาฝากพิธีกรใช่ไหมฮะ
ม ขอบคุณค่ะ <laughs>
<laughs> พอดีเราก็ขอไปก็เดี๋ยวเรานำมาฝากอีกทีครับเพราะว่าเรา
ครับผม
ค่ะ
สั่งมายังไม่พอฮะยังไม่พอจำหน่าย
อื
นี่ที่สำคัญตรง
ม
เดี๋ยวเรานำมาให้
บริเวณอกฮะมีของ
ค่ะ
ปู่หลวงฮะ
ปูหลวงใช่ไหมฮะ
ซึ่งปู่หลวงเนี่ยเป็นที่สักการะและบูชาของ
อืม
ชาวในร่องเขาร่องเขาของเรามีอยู่2ตำบลด้วยกันครับตำบล
ครับ
ค่ะ
น้ำกลุ่มกับนครชุมครับนะฮะปู่หลวงใช่ครับ
อ๋อสองตำบลในร่องเขานี้
ครับ
ครับ
ก็จะมีปู่หลวงที่เป็นแหล่งรวมยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะของประชาชนในพื้นที่ด้วยนะคะเราก็เลย
ครับ
ได้ทำการวางพื้นที่ของการวิ่งเนี่ยผ่านเส้นทางนั้นด้วย
ใช่ครับแล้วจะมีส่วนอีกส่วนหนึ่งขอเพิ่มเติมนิดฮะ
ใช่ไหมคะ
ได้ครับ
ที่เราจะต้องมีที่เราจะต้องไปก็คือพิพิธภัณฑ์ลุงช่วง
ค่ะ
แล้วก็บ่อเกลือโบราณนะครับแล้วก็
ค่ะ
อ๋อ
ต้นตะเคียนยักษ์ยืนต้นนะฮะที่สมัยก่อนก็เป็นที่อะไรฮะอะไรลักษณะคือเป็นที่สมบูรณ์นะ
ครับ
อ
ครับ
ครับในป่านะครับ
ื ม
ยืนต้น
อย่างแรกกิจกรรมดีอาหารดีที่พักดีวิวดีเ
ครับ
ค่ะ
กิน2ข้อยังจะไม่ไปอีกเหรอ <laughs> ท้ายที่สุดนี้ปอฝากให้กับพี่น้องประชาชนที่สนใจในการรักออกกำลังกายมาร่วมกิจกรรมหน่อยครับ
ครับกิจกรรมนี้จัดขึ้นมาเพื่อจะส่งเสริมการท่องเที่ยวและก็ส่งเสริมสุขภาพท่านนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจนะฮะใส่ใจเรื่องของสุขภาพมาพักผ่อนมาออกกำลังกายที่นี่โดยที่เราจะมีความสุขกับการออกกำลังกายครับ
ค่ะกิจกรรมของการวิ่งวันที่เท่าไหร่คะ
กิจกรรมของการวิ่งเราจะวิ่งเช้าวันที่8นะครับวันที่8ก็ในช่วงเย็นนะฮะวันที่7นี้ก็จะมีเรื่องของการ สถานที่การต้อนรับนะฮะของรับมีการ ดนตรีนิดหน่อยครับหลังจากนั้นให้นักกีฬาได้พักผ่อนแค่นั้นเองไม่เกิน3 ทุ่มเราก็จะให้พักผ่อนแล้วครับ
อืม
ครบทุกมิติฮะไปถึงเสร็จปุ๊บมีสันทนาการหลังจากนั้นวิ่งสูดอากาศออกซิเจนช่วงเช้าๆนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับ
การให้รายละเอียดเพื่อ
ขอบคุณค่
ยินดีครับยินดีครั
ที่จะให้โอกาสคนที่
ะ
บยินดีครับ
ออกกำลังกายไปร่วมกิจกรรมดีๆกันที่นครชุมอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกในวันและเวลาดังกล่าวครับ